สำหรับปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ช่วยในขณะที่รถเราลงทางชัน เมื่อเรารู้ว่ามันชันรู้ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ สัญลักษณ์สีเขียวที่ขึ้นบริเวณหน้าจอ แต่มีเงื่อนไขว่าความชันนั้นจะต้องมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความเร็วที่ใช้จะต้องใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเงื่อนไขที่มันจะปิดเมื่อเข้าสู่ภาวะปกติในรถทางเรียบแล้วเนี่ยเมื่อท่านทำความเร็วไปที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วระบบจะถูกตัดออกอัตโนมัติ เงื่อนไขนี้ใช้เฉพาะเวลาที่เราที่ลงทางชันเท่านั้น ถ้าเราไปเจอทางชันด้านหน้าอีกมือไปกดปุ่มเปิดระบบอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะกลับมาทำงาน และเมื่อความเร็ววิ่งไปที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบก็ถูกตัดออกอัตโนมัติ ข้อดีของระบบนี้ก็คือช่วยไม่ให้รถเนี่ยมีแรงเฉื่อยในการลงที่สูงเนี่ยเร็วจนเกินไปทำให้เกิดอันตรายได้ ก็เหมือนกับช่วยฉุดรถล้างรถไว้ให้อยู่สมดุลไม่ให้ลงเร็วเกินไป และสามารถบังคับทิศทางรถได้ ได้อย่างปลอดภัย